พี่น้องข่อยบอกให้พอข่อยแล้วถมที่หมองนี่เอาไปสร้างเฮียนถมให้สูงคือจังภูเขาเอามาจากรถเอามาลงมาลงมาลงเอาเฉพาะเดินนี่พ่อก็ต้องถมเต็มทางหลังสิให้เป็นสวนผักสวนหญ้าให้แล้วปลูกอย่างเราก็แล้วแล้วปลูกสุดท้ายแล้ว แล้วถมซาถมไส้พี่น้องครับเอาไปยายไปทางหลังจ้าอยู่ถมไม้ไผ่ถมให้ยังถมแบบนั้นนะพี่น้องเอ้ยมองสิคอยบอกให้บ่อยถมกระถมกูเลยเงินใจคือกองขี่ม้าอย่างนี้นะ
ยังไม่เป็นกองกระจอนกระแจดนะเพราะยังจอยจะเห็นอย่างนั้น
เอาอะไรนะส่วนผสมเด้
ผสมพอสุติเฮ็ดกองยายไปยังสั้นกูว่ามันควายเขียวรถ ป๊าดจะได้ยังที่ปึกหนาสาโหดครับเจ้ากูบ่มาน้ำมือเดียวเลยไปยังคือยายไปยังสั้น บ้านพ่อสุติใส่ดินมองอันคันละรถพุ่นน่ะปลูกล่ะ บักผ้ากี้กับหมองมึงไอ้หนอจะได้ยังยายเป็นกองกระจอยกระแจดมันจะหมดเดบดลอยติดดินน่ะนะกูถามนะเถอะมาถมแม่มันอย่างไปกระดอกกระแด่ป่านนี้มาแค่บอกไอ้ว่าเฮ็ดแต่แค่มองที่ถมได้ไม่เฮ็ดเงี้ยนี่แม่มันจะมาว่าจะฝังสุสานคอเขาผู้ใดบุนี่แต่ควายเท่านี้ขี่ยายไปยายไปคือยังอ้อมหน้าไปเลยพวกเนี้ยแต่มาสิเป็นเบิดได้หน่อยละบาทนี่มันเบิดบ่หน่อยบาทนี่มันเบิดบ่หน่อยแสนเลยนี่พวกเนี้ยมันยายไปทั่วทีบทั่วเดียน
เดี๋ยวตัวพอกันแล้ว
บักภาคยำตับยำปอดมึงให้กูบ่มาเบิ่งน้ำมือเดียว ยางไปใกล้พวกเนี้ยแค่มือเดียวนึงบักผีบ่อยากเอ้
นายใจเย็นๆค่
ย
ข่อยเบิดคำสิด่าแล้วหนูด่าเบิดแล้ว
ะ กระหม่อมท่านประธานจ่อยไม่เหลือแล้วนะคะเนี่ย
แม่บอกว่าให้ถมแต่บางนีแม่ให้มันคุ้นขึ้นสูงๆนั่นแหม่
ค่ะ
ปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งใช้ดินกองหนึ่งกูละเงินเบื้องหนึ่งกองต่อหนึ่งต้น
ที่ตัวบางไงคุณไงนี่ไงแต่ละต้นแต่ละต้น
ไว้ในเมื่อกินก็ไปกินมันได้
บ้านพ่อทุติมาปลูกต้นไม้เอาดินเท่าละรถดำรถดำมาปลูกจังสิ
หาอีก
โอ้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  โอ้โอ้บักสมองให้บ้านเมียงเขาปลูกไอ้น้ำคู่สาน้ำคู่แท่หน้า มันมายายดินเทละกองบัดนี้เบิดดินไปเบิดทีไปว่ามันหน่อยเลยบัดนี้มาปลูกต้นบักม่วงบักมี่บักมันโอ้
สาวตองยังคักนี่เพิ่งสาวตองลูกดก
บ่รู้ว่ายังบ่รู้สึกเลยว่าลูกกับเมียดาอยู่บ่ทันรู้สึกอย่างเลยนี่
สาวตองลูกเดือกนี่เห็นไหม
โอ้ยบักสมองหมาปัญญาช่วยเอ้ยโอ้บักภาคยำโพนมึงไอ้ที่ฮอด8
เนี่ยสาวตองไง
ไร่บัดนี้เหลือจะวัง2 ไร่ล่ะพี่น้องบอกว่ามีสมองกง ขายตองโอ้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 ยบักปอบ
บัวจ๋า
จ๋า
สาวตองสวยนะ
สวยมากเลยค่ะแต่ว่ากระหม่อมท่านไม่น่าจะเหลือแล้วล่ะค่ะเพราะว่าโดนกี่หมดแล้ว
แต่ใบสอยไปแล้วโดนด่า ดูสาวตองช้ำหมดแล้ว
ผีบ่ยากเลย
ฉันฟังมากี่ไปเยอะมากเลยนะ
มาไปกูให้ไปยาเดี๋ยวนี้เลยบ่เอาแล้ว
สาวตองแม่งโดนด่าชิบหายเลยยับเลย
ข่อยขึ้นเงินเจ้าเดี๋ยวเจ้าเอายังเฮ็ดสมอง
สาวตองช้ำในเลยสาวตองช้ำ
โอ้โอ้โอ้
สมองเราเล่มยาหอมไหมคะ
มียา ป้า ดจังเลยจะเอาเห็นยังเฮ็ดสมองสมองหมาปัญญาควายไอ้กูได้ค่ะแค่ตัวบาทกูขึ้นเงินหลายแท้
เจ้าบ่ฟังคำเมียเจ้าได้ได้ติบ่
เป็นหยังคือบ่ถมหม่องสิเฮ็ดเฮียนมึงเอามายายหาพ่อมึงยังอยู่นี่
ที่เกตไร่ถมจะทำบ้านจะทำบ้านแบบไหนน่ะมันเยอะแล้ว
เอ
ทำแค่นี้ก็พอแล้วบ้านน่ะแค่นี้ก็ไม่มีใครมานอนแล้วเดี๋ยวจะปลูก500ต้นเลยต้น
อ
ไม่ได้เอาชุดนัก
นี้
สิมายายไปเบิดให้เบิดหน้าจังซี่มึงเอาสมองซ้อนไหนคิดบักปอบคิด
มวยมาให้เหรอคะ
ต้นนี้นะชำไว้500ต้นแล้วนะเนี่ย
ตับ บักฮวงต้นเดียวก็เป็นกองเป็นกองบักภาคงัดตับมึงเลยเนาะ
มึงคิดดูว่ากูต้องเก่งขนาดไหนกูถึงจะพาทุกคนรอด
โอ้ยบักปอบฟัดตับฟัดกระลงฟัดบอลตอมึงคิดจังไหนมึงจังยายกูถามเนี่ยมึงเอาสมองส่วนไหนคิดให้กูถามเนี่ย